สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมาแชร์ไอเดียการขายผักเคลนะคะ ผักเคล เจ็ดสิบ บาทต่อหนึ่งกระถางนะคะ ส่วนกระถางใหญ่ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะคะ เป็นราคาที่สามารถแตะต้องได้ แถมผักเคลยังมีประโยชน์หลากหลายนะคะ ทุกคนสามารถกินแทนเนื้อสัตว์ได้นั่นเองนะคะ หลักการขายก็คือ หนึ่งต้นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าขายออกไป สิบ ต้นก็จะได้ถึง เจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ กลุ่มลูกค้าจะต้องเป็นคนที่รักสุขภาพแล้วก็ชอบทานผักนะคะ แล้วก็อยู่ในแหล่งที่คนเดินเยอะๆ ก็จะมีโอกาสทางการตลาดมากขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน ก็ถ้าใครปลูกผักเคลอยู่ อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ จะได้เพิ่มฐานลูกค้าด้วยค่ะทุกคน มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ